ใครถึงสิบก่อนอีกฝั่งต้องพาทีมงานทั้งหมดแต่ว่าต้องพาทีมไปเลี้ยงอะ
มึงแค่สามนี่แหละ ได้ ทำไมมึงไม่เขียนไก่อย่างเดียวอ่ะ
ก็มันเป็นส่วนอกควาย
เขาอาจจะเฉือน
ให้กูเขียนอะไรตูดไก่ไง
เขาอาจจะเฉือนสะโพกมาก็ได้ ลอกลอกกูเลย
กูเขียนอยู่ค่ะ
โอ้โห มึง
นะครับ
คำว่าอกไก่ได้ปะ
กูไม่กูไม่น่าจะอกไก่หรอกกูว่าน่าจะไก่เฉยๆนี่แหละ
ไป
อาหารวันนี้คือ
เป็นอะไรอ่ะ เป็นเบาหวานมาเนี่ย
เบาหวานอาการอย่างนี้หรอ มันชิลไงมันสบายใจมากเพราะว่ามึงเอาดีๆสามเทปแล้วมึงไม่ชนะเลยมึงไม่เคยถูกเลย
ที่กูแพ้กูไม่อยากกินกูรู้ว่าอาหารกูไม่ชอบกูกินหมูไม่ได้อะครั้งที่แล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้
มันมีหมูบดมาเงี้ยกูก็รู้สึกว่าแบบ
มันมันต้องมีเดิมพันกันหน่อยกูว่าถ้าเกิดว่าใครถึงสิบก่อน
ใครถึงสิบก่อน
อีกฝั่งต้องพาทีมงานทั้งหมด
มึงนำอยู่แหละ
สามแล้วไงสามศูนย์ plus ได้ด้วยทีมงานพาแฟนไปได้ด้วย
พาพ่อพาแม่ไป
พาพ่อไปพาแม่ไปได้ด้วย
ครอบครัวครอบครัว
ครอบครัว
ก็คือแดกแดกกันที่
กินเลย
Impact เลยดิ อารีนาเลยดิก็โหก็คือว่าเต็มฮอเลยดิไอสัตว์แค่ชวนกันมาขนาดนั้นอะ
พาไป ไปกินบุฟเฟ่
โอ้ยกูไม่สบายมาล็อกข้าวหัวอยู่แล้ว ตีน้อย
คอปเปอร์ค่ะ
คืออะไรอ่ะคอปเปอร์คืออะไร
บุฟเฟ่อินเตอร์เนชั่นแนล
บัตเหรอ หัวแล้วแหละ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้ยเหี้ย
ดิวเลยพี่พี่ตั้มดิวเลยพี่
ห้าพันหมื่น
กลัวเหรอกลัวเหรอ
หมื่น
กลัว
มึงโดนแน่
ไหนบอกว่าจะชนะ
มึงโดนแน่
ไหนบอกว่าจะชนะ
กูนับแน่ด้วยตาเนื้อตอนนี้ประมาณเกือบสามหมื่น
<laughs>
มาเลยดีกว่า
มา
เมนูวันนี้วัตถุดิบแรกเริ่มเลย
ครัวคุณหลอมา
ครัวคุณหลอ น้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงป่ะ
ไม่ใช่ ไอ้นี่
น้ำพริกกะปิ
เปียกปูน
ที่ว่า
เปียกโหอะไรนะ
เปียกปูน
เปียกปูนโอ้ย
ตามที่ผมทุกวันนี้คืออะไร
เฮ้ย น้ำพริกไม่
น้ำพริกเผา
ลอกลอกกูเลย
กูเขียนอยู่ค่ะ
โอ้โห มึง
รู้จักอยู่คนเดียวเลยบนโลกนี้น้ำพริกเผาอย่างคนอื่นไม่รู้จักเลยไม่มีสิทธิ์รู้จักได้เลย
เนี่ย
มีแต่บ้านมึงขายเลย
น้ำพริกเผาเนี่ยกูมาแล้วเนี่ยกูขึ้นมาประมาณร้อยกว่าเมนูในหัวกูอะ
ไหนลองไล่มาหน่อย
แบบ
อ่ะไล่มาไล่มา
ปุ๊บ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 ไม่เอาดิดมลอก
ต้มยำก็ใส่ ผัดหอยลาย
ผัดหอยลาย นี่อ้าวพอกูผัดหอยพอกูผัดหอยปุ๊บลายเข้าเลยพอกูผัดหอยปุ๊บมึงลายเข้าเลยเร็วมาก
ผัดหอยตลับผัดหอยเสียบไอ้นี่ก็ใส่นะผัดผงกะหรี่อ่ะ
โอ้โห
อ่าถูกโดนตอบถูกแล้ว
ผัดผงกะหรี่ใส่พริกเผาเหรอ
ใส่ที
บ้านไหน
อ่า อ่า หนูไม่เคยกินเหรอลูกเขากวนลงไปในน้ำไอ้ที่เป็นไข่แล้วก็กวนลงไปกับผงกะหรี่แล้วก็ลงไปผัดไงให้มันมีรสชาติมากขึ้นไงหอมขึ้น
แต่ละที่เขาผัดไม่เหมือนกันค่ะบ้านกูไม่ใส่
เรื่องของบ้านมึงไปอันที่สอง ไอ้นี่ใบไม้ ใบไทม์
มึงเนี่ยจะ
ชัวร์เลยเนี่ย
อะไรวะ
ซิลิโคน
ผัดเผ็ดซิลิโคนเลย ซิลิโคนผัดน้ำพริกเผาเลย
มึงจริงจังกับการแข่งขันเกินไปว่ะตั้มรายการไม่สนุกเพราะมึงเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหอีโดมมึงโคตรจะจริงจังค่ะอีเนิร์ด
<laughs>
มึงโคตรจะเนิร์ดเลย มึงจะมาว่าคนอื่นเขา
มามาดูที่สาม
ก่อนจะไปอันนี้คืออะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
อกไก่ ต้องมีคนหมัก
อีกแล้ว อีกแล้ว ลอกกูอีกแล้วลอกกูเลย
อกหัก
อกไก่เลยทำไมมึงไม่เขียนไก่อย่างเดียวอ่ะ
ก็มันเป็นส่วนอกควาย
เขาอาจจะเฉือน
ให้กูเขียนอะไรตูดไก่ไง
เขาอาจจะเฉือนสะโพกมาก็ได้
มันไม่ใช่มันส่วนส่วนเนื้ออกไก่เราไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตเวลาซื้อ อกไก่มันก็ shape ประมาณนี้แหละสะโพกเขาอีก shape หนึ่งควาย
เชฟอะไรสะโพกเชฟอะไร
เชฟบะเฮีย
อันนั้นอาภาพรนะคะ มา กูรู้แล้ว ตอบเลยได้ป่ะ
ตอบเลย
กูตอบเลย
ตอบ
ไก่ผัดเป็นมะม่วง เงียบทั้งประตูสงสัยจะถูกไวเกินไปคิดแล้วว่าเอาอะไรกันดีแต่ทีนี้ไปตอบถูกตั้งแต่สามวันแรก ตายแล้วนี่จะสั้นหรือเปล่านะเงียบกันสนิทเลย
อ่ะตอบเลยตอบต้องถูกทุกพยางค์นะ
ขอยืนยันอีกทีตั้มตอบว่า
ฮะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อ่ะ
ผิดครับไม่ถูก
หันเลยหันเลย
อะไรวะ
ไปครับมาอยู่ที่สี่ไม่ต้องชูสูงกูไม่ได้อยากรู้หันไป
กูก็ดูกูดูอันนี้ไง
หันเลย โอเค
อะไรวะ ไม่ได้ช่วยแสดงว่าเมื่อกี้ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เพราะอีโดมตาลอย
มึงไม่รู้อ่ะอะ
ไม่รู้ไม่เป็นไรแต่มึงตาลอยไงไม่ได้ช่วย
มึงหายไปสองอย่างอะอะ
อย่างเดียวไม่ใช่หรอโกงกูเลย
เวลาคำใบ้เวลาเขาให้มาวัตถุดิบอะมันมีบางข้อที่มันให้มาหลายอย่างก็มีมาฮะข้อต่อไป
อะไรบ้างไหนดูหน่อย
อันแรกคือซีอิ๊วขาวอันที่สองคือน้ำมันหอยอันที่สามคือน้ำตาล
นึกถึงอะไรบ้างฮะมีเมนูในใจหรือยังนี่
กูยังอยู่กับไอ้นี่กูยังออกจากไข่ผัดเม็ดมะม่วงกูไม่ออกเลยอะ
เออใช่ อาจจะเป็นอีกเมนูหนึ่งก็ได้ ตรงตัวเลยอันนี้คือแบบ เขาแบบว่ารู้สึกว่าให้เราเดายากๆแต่จริงๆมันอาจจะง่ายมากก็ได้ถ้าอย่างเงี้ยมันคือต้องออกแนวแนววอล์กอะแนวผัดอะ
เผาไม่น่าจะมาแกงหรอกแล้วใส่น้ำมันหอยไม่มีน้ำมันหอยไม่น่าจะใส่ในเครื่องต้มอ่ะ
ไม่ใส่ในแกงมัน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 เป็นผัดแน่ๆ
น้ำมันหอยไม่มีลงเครื่องต้มเครื่องแกงแน่นอนยังไงก็ต้องเป็นผัด
เป็นผัด
น้ำมันหอยเนี่ยหรอวะ
ใช่ไหมเห็นปะมันคือเมนูเดียวกันเว้ยแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันง่ายเกินไปกูรู้สึกว่าทีมงานแกงกูจะไม่ตอบเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติผิดเนี่ยจะไม่ได้คำใบ้ที่เป็นบทกลอน
อ่ะเอาบทกลอนขึ้นมาดิ
ข้าเหมือนมาจากนิทานแต่แท้จริงข้าอยู่ในจานร่างข้าไม่ตรงแต่โค้งอย่างตั้งใจและใครก็ตามที่เคยเจอข้ามักหยิบเพิ่มโดยไม่รู้ตัว
มีอะไรบ้างของกินที่ชื่อเหมือนมาจากนิทาน
กระต่ายกับเต่าเต่าผัดพริกเผา
อืม นิทานอีสัตว์นิทานอีสป
อ้าวร่างข้าไม่ตรงแต่โค้งอย่างตั้งใจมึงว่าใครร่างใครโค้ง กุ้ง กุ้งอย่างเดียวที่โค้งอ่ะ และใครก็ตามที่เคยเจอข้ามักหยิบเพิ่ม โดยไม่รู้ตัว
แสดงว่าต้องอร่อยมากแล้วมันต้องมีแบบ
งอโค้ง
กูนึกถึงอย่างหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ย
โค้งเลยไม่โค้ง
ไม่แน่ใจว่ามีผักหวานพริกหวานหรือเปล่ากูคิดถึง เมนูโบราณเมนูหนึ่ง
มึงตอบสิ
เฮ้ยไม่ได้ดิดาวินชีไม่ได้ดิ ดาวินชีเรื่องใหญ่อะ
เอาถ้ามึงถูกก็จบไง
ไม่กูกูกูเขียนเอาไว้แต่ว่ากูยังไม่ตอบ
อันนี้กูยังไม่เคลียร์เลยเนี่ยอันนี้กูยังไม่รู้เลยว่าอะไรเนี่ยอันเนี้ยกูยังมักหยิบเพิ่มโดยไม่รู้ตัวเนี่ย อะไรวะ
วัตถุดิบทั้งหมดบวก
อันนี้ไม่ใช่คำตอบชื่อเมนูอันนี้ไม่ใช่ชื่อเมนูใช่ไหมหรือชื่อเมนู
นี่คือชื่อเมนูเลย
เป็นอยู่ในชื่อเมนูด้วย
แต่ว่าไม่เรียงไม่เรียงพยางค์ปะ
อันนี้เรียงพยางค์ ลองเอาวัตถุดิบจากตอนแรกมาบวกกับอันนี้ดูซิ ตอนแรกมีอะไรบ้าง
ผัดเมนูมะม่วงหิมพานต์
ไม่
กูก็ยังเป็นผัดเมนูมะม่วงหิมพานต์อยู่
คำตอบ
เสียงตอบดิเออ
แล้วต้องเขียนให้ถูกต้องด้วยนะครับว่าชื่ออะไรถ้าพร้อมแล้วจะได้ให้ชูพร้อมกัน
อย่าพึ่ง
หมา มะม่วงเดี๋ยวนะมันเขียนยังไงมันเขียนยังไงมันเขียนยังไง
อะไร
แป๊บนึง
search อะไรอ่ะ
กู search ว่ามันเขียนยังไงให้ถูก
มึงเขียนหนังสือไม่ถูกเหรอ
กูไม่แน่ใจ
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
แอล เอ
เพราะจะเรียนเหรอ
ไม่เล่นนะร้อยเอ็ดอะ
พี่โดมเป็นไงบ้างครับได้คำตอบหรือยัง
คือได้แต่ว่าก็ไม่ใช่เลยอ่ะ ไม่ใช่กับวัตถุดิบเลยอ่ะ
อ่ะกูเฉลยกูตอบแล้ว
อ่ะเชฟไปเฉลย
ก็มันเขียนว่าม้าม่วงหีหีมม้าผ่านมึงจะไปพริกผัดพริกเผาได้ไงอันนี้คือชื่อเมนูแล้วเนี่ย
โอเคเชิญเชฟเจฟเข้าไปเฉลยเลยครับ
ไปครับมาแล้วครับ
อ๋อใช่
ไปเฉลย
ก็เมื่อกี้กูตอบแค่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงก็คือไม่ถูกต้องมีหิมพานต์ด้วย
มึงตอบคำว่าเม็ด
เฮ้ย
เออไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
มึงเขียนแล้วมึงตอบคำว่าเม็ดแล้ว
ก็กูพูดแล้ว
อ่า
โอ๊ยกูพูดไปแล้วไงไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์กูไม่ต้องเขียนก็ได้
พร้อมนะครับเฉลยครับ
คำว่าอกไก่ได้ปะ
กูไม่กูไม่น่าจะอกไก่หรอกกูว่าน่าจะไก่เฉยๆนี่แหละ
ไป
อาหารวันนี้คือ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับผม
โหอีโดมกูตอบเป็นปากพูดไปแล้ว
ขาดขาดคำว่าเม็ด มึงตอบไม่ครบ
ครบ กูกินนะกูเฮียชนะแล้ว ไอ้เอ้ยหมาม่วงหีหมาผ่าน
<laughs> หีบม้า
โอ้ยแล้วมีเมนูที่แบบชอบด้วยไง
ตอบคำว่าเม็ดอ่ะ
โดมกู
เนี่ย
มึงก็รู้อยู่ว่ากูพูดออกไปยังไงกูพูด
อันนี้ให้อันนี้ให้อันนี้ให้
อันนี้ให้จริงพี่ตั้มตอบถูกครึ่งแล้วตอนแรก
เออ
ใช่
แต่บอกไม่หมด
ต่อไปนี้คือถ้าแบบตอบถูกแบบไม่หมดอ่ะก็จะบอกผิดไปเลย
อ่า
เออได้เล่นต่อ
หืม หืมร้านไหนวะเนี่ย โคตรอร่อยอ่ะ
สามหนึ่ง
มึงรู้เอาจริงนะเว้ย
สามหนึ่ง
กูอะตอบถูกแต่สามไอ้เหี้ยวัตถุดิบสามอันแรกแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเก่งเลยตอบถูกครั้งแรกเก่งเลย เก่งสามครั้งแรกเลย
วัตถุดิบมาสามอันเพื่อว่า
กูมั่นใจเลยว่าตำขนุนไม่อยู่ในหัวมึงแน่นอน
กูไม่กินเพราะมันมีหมูสับอันนั้นอะ
มันไม่อยู่ในหัวมึงด้วยซ้ำตั้มมึงจะมาตอบถูกอะไรล่ะสปาเกตตี้โบโลเนส
พวกอยู่กับอดีต ไม่อยู่กับปัจจุบันพวกพวกมึงอะพวกมึงมันแบบจม
สามหนึ่ง
มันจมอยู่กับอดีต
สามหนึ่ง
อืม
ใครถึงสิบก่อนอย่างที่บอกใครถึงสิบก่อนอีกฝ่ายจะต้องพาทีมงานไปเลี้ยงบุฟเฟ่ ตักทั้งคำใหญ่ไม่ได้ไก่ไปสักตัว
อืม
โอเคสรุปนะครับเทปนี้ผู้ชนะคนใหม่นั่นคือคุณตั้มนะครับ
แล้วเป็นมะม่วงอ่ะ มันแพงกว่าขนุนตั้งเยอะ
อุ้ย เราอย่าไปดูถูกอาหารคนอื่นดิ
ไม่ถูกอาหาร
การทำแบบนี้มันเท่ากับเป็นการดูถูกอาหารเลยนะเว้ยมันเป็นนิสัยที่แย่มากเลยนะเว้ย
ใช่กูเป็นคนนิสัยแย่อยู่แล้ว
นิสัยแย่มาก จบห้าวันนี้ พี ดี เกม
ทายถูกตั้งแต่พริกหวานแล้วมึงคิดดูดิมาสามอันอ่ะกูทายถูกแล้วอ่ะแต่กูแค่พูดคำว่าหิมพานต์ไม่ครบแค่นั้นแหละ
เก่งเทปแรกก็เก่งเลยเก่งมันจะเกิดเลยเก่งเทปแรก ให้เขาได้ enjoy กับไก่เป็นมะม่วงนะคะแอบบอกบอกไม่หมดแล้วก็ให้เราตอบไม่ถูกอันนี้มันคนละเรื่องกันนะ
มาจะมาเป็นแบบผัดเผ็ดปลาไหล น้ำจืดจากแม่น้ำโขงมาชื่อเมนูอะไรอย่างนี้ก็มันมันก็โกงเกินไป
ไม่เอานะเออ มันก็มาแนวต้มต้มปะต้มต้มถ้าในหัวที่คิดที่เพิ่งที่เพิ่งไปกินมา
หอมแดงตะไคร้ ไม่อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วเอาดิเอาดิอีโดมไม่รู้หรอกอีโดมไม่ลึกขนาดนี้มาดิ
แล้วให้
แล้วให้เราทายก่อนว่าเรารู้จักไหม
เออคืออะไร
อ่ะ ปึ้ง